ครับ วันนี้พบกับเราอดิศักดิ์ผักอร่อย วันนี้เราก็จะพามาดูวิธีการเตรียมแปลงเตรียมดินก่อนการปลูกผักสลัดว่าในกระบวนการเตรียมดินเราเตรียมดินอย่างไง ก็คืออย่างแรกก็คือเราจะใช้ในเรื่องของปุ๋ยหมักก่อน ปุ๋ยหมักนี้เราเอามาจากไหนก็คือเป็นมูลสัตว์ที่เราหาได้หรือว่าเราใช้ในสวน แต่ถ้าทางสวนเราเราก็จะมีมูลขี้ควายเป็นหลักที่เราเลี้ยงควายอยู่เราก็เอามูลควายเนี่ยมาหมัก ก็จะกลายเป็นปุ๋ยหมักที่เราหมักอยู่ก็คือเป็นปุ๋ยหมักขี้ควายที่เราใช้อยู่ประจำอย่างที่สองเราก็จะมีการเตรียมขี้ไก่แกบ ขี้ไก่แกบเนี่ย ในขี้ไก่แกบเขาก็จะมีแกบก็คือในเรื่องของแกบก็คือจะ ช่วยในเรื่องของการถ่างดินให้ดินมีความโปร่งร่วนซุย ก็คือพืชก็จะเจริญเติบโตได้ดี อย่างที่ 3 ของเราก็คือจะมีปุ๋ยน้ำปุ๋ยน้ำของเราคืออะไรที่ขาดไม่ได้เลยก็คือจะเป็นน้ำหมักปลาที่เราจะใช้อยู่ในปัจจุบัน อย่างแรกในวิธีการเตรียมแปลงเสร็จ ก็คือถ้าเห็นข้างหลังของเราอันนี้ก็จะเป็นพื้นที่แปลงของเรายาวมา 25 เมตร เราจะใช้ปุ๋ยหมักของเรา อยู่ที่ประมาณ 2 ตะเคงใหญ่2ตะเคงใหญ่ ปุ๋ยหมักของเราก็จะใช้ในการหว่านโรยไปในแปลง แล้วเราก็จะใช้โรตารี่น้อยปั่นอีกทีนึงให้ค่อนข้างดินค่อนข้างจะละเอียดครับ อยากใช้วิธีการพรมน้ำเกลี่ยดินให้เสมอ แล้วก็ทำการปลูก หลังจากที่เราปลูกก็คือสิ่งที่ขาดไม่ได้คือจะเป็นน้ำหมักปลาเราจะลดทุกอาทิตย์หนึ่งจะลดประมาณ 2 ครั้ง เพื่อเร่งการเจริญเติบโตของเขาให้พืชเจริญเติบโตได้ดีนั่นเอง หลังจากนั้นเราก็จะทำการดูแมลงว่ามีแมลงอะไรรบกวนไหมถ้ามีแมลงรบกวน เราก็ต้องไปดูว่า เราก็จะใช้วิธีการจัดการโดยชีวภัณฑ์ เขาจะเรียกว่าชีวภัณฑ์ไม่ว่าจะเป็นแบคทีเรีย BTD ที่กำจัดเรื่องของหนอน แล้วก็จะมีเมทาไลเซียมกับบิวเรีย เพราะที่แปลงของเราเนี้ยเราจะไม่ใช้สารเคมีและยาฆ่าแมลงโดยตรงผักที่นี่ก็คือรับประกันก็คือเรามีใบรับรองของกรมวิชาการ ที่เป็นผักปลอดภัย อันนี้วิธีการเตรียมแปลงหลักๆของเราครับสวัสดี